สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง นั่นคือ วันออกพรรษา วันออกพรรษาตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดของทุกปี เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ออกจากการจำพรรษาตลอดสามเดือนเต็ม การจำพรรษามีที่มาในสมัยพุทธกาล ในยุคนั้นพระภิกษุออกจาริกเผยแผ่ธรรมตลอดทั้งปี แต่เมื่อถึงฤดูฝนมักเกิดปัญหา เพราะการเดินทางไปตามทุ่งนาป่าเขา อาจเหยียบย่ำพืชผลต้นกล้าที่ชาวบ้านปลูกไว้ จนเกิดเสียงตำหนิว่าพระภิกษุไม่สำรวมไม่เกรงใจชาวบ้าน พระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบเรื่องนี้ จึงทรงบัญญัติให้พระภิกษุจำพรรษาอยู่ประจำณวัดหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ตลอดช่วงฤดูฝนสามเดือน เพื่อให้พระได้ใช้เวลานี้ ศึกษาพระธรรม ปฏิบัติสมาธิ และอยู่ใกล้ชิดญาติโยมที่มาทำบุญ ดังนั้น วันออกพรรษาจึงเป็นวันสิ้นสุดแห่งวินัยนี้ ถือเป็นการประกาศว่าพระภิกษุได้อยู่จำพรรษาครบถ้วน และพร้อมจะออกจาริกไปเผยแผ่ธรรมต่อไป ลองนึกถึงเมล็ดพันธุ์เล็กๆเมล็ดหนึ่ง แรกเริ่ม มันอาจดูไร้ค่า แห้งกรอบ นอนนิ่งอยู่บนพื้นดิน หากโยนทิ้งไว้เฉยๆ ก็คงไม่เกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อมีใครสักคน เอาเมล็ดพันธุ์นั้นไปฝังในดิน คอยรดน้ำ พรวนดิน ให้แสงแดดพอเหมาะ เมล็ดนั้นก็เริ่มซึมซับความชุ่มชื้น แตกเปลือกออกมา แม้จะต้องอดทนอยู่ในความมืดแคบใต้ดิน แต่ก็ไม่หยุดเติบโต จนกระทั่งวันหนึ่ง มันโผล่พ้นดินขึ้นมา กลายเป็นต้นกล้าอ่อนๆ ที่หันใบรับแสงอาทิตย์ และเมื่อเวลาผ่านไป ด้วยความเพียรพยายาม มันก็เติบโต แข็งแรง ออกดอก ออกผล นี่ก็เหมือนการปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษา พระภิกษุเปรียบเหมือนเมล็ดที่หยุดการจาริกมาฝังตัวอยู่ในดิน คือในวัด ใช้เวลาบ่มเพาะสติ สมาธิและปัญญา แม้จะต้องอดทนอดกลั้นต่อข้อวัดและวินัย แต่ก็เพื่อเติบโตจากภายใน และเมื่อถึงวันออกพรรษา ก็เสมือนเมล็ดพันธุ์ที่โผล่พ้นดินขึ้นมา พร้อมจะงอกงาม พร้อมจะให้ร่มเงาและผลแก่ผู้คนรอบข้าง เมื่อพูดถึงวันออกพรรษา เราอาจนึกถึงเพียงพระสงฆ์ที่สิ้นสุดการจำพรรษา แต่แท้จริงแล้ว ตลอดช่วงเข้าพรรษา ญาติโยมเองก็มีโอกาสบ่มเพาะความดีเช่นเดียวกัน หลายท่านเลือกที่จะรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดในช่วงนี้ บางคนตั้งใจงดเหล้า งดอบายมุข บางคนหันมาใส่บาตร ฟังธรรม ทำบุญมากขึ้น บางครอบครัวถือโอกาสสวดมนต์ไหว้พระร่วมกันในทุกค่ำคืน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการทำตามประเพณี แต่คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ค่อยๆหล่อหลอมใจเรา คนที่เคยดื่มเหล้าแล้วลองงดในเข้าพรรษา ก็พบว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น เงินทองไม่รั่วไหล ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้น คนที่ใจร้อน พอลองฝึกสติด้วยการสวดมนต์สร้างสมาธิ ก็พบว่าอารมณ์เย็นลง มองโลกด้วยใจที่กว้างขึ้น นี่แหละ คือผลบุญของการเพียรเล็กๆในทุกวัน เหมือนต้นกล้าที่ค่อยๆรับน้ำรับแสง แม้เราจะไม่เห็นการเติบโตในทันที แต่เมื่อถึงวันออกพรรษา หันกลับมามองอีกครั้ง เราจะเห็นว่าใจเราสงบขึ้น แข็งแรงขึ้น และนี่คือสิ่งที่วันออกพรรษาสอนเรา ว่าทุกการเพียรไม่สูญเปล่า แม้เพียงก้าวเล็กๆที่เราตั้งใจทำความดี ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ทั้งภายในและภายนอก ตลอดสามเดือนแห่งพรรษา มีญาติโยมจำนวนไม่น้อยที่ตั้งใจงดเหล้า บางคนเคยดื่มเป็นประจำ แต่เมื่อถึงวันเข้าพรรษา ก็ตั้งปณิธานกับตนเองและครอบครัวว่า ปีนี้จะไม่แตะเหล้าไม่ว่าจะเกิดเรื่องใด ในช่วงแรกๆ อาจรู้สึกยากลำบาก ใจหงุดหงิด คิดถึงเหล้า แต่เมื่อผ่านไปวันแล้ววันเล่า ร่างกายก็เริ่มสดชื่นขึ้น หัวใจเบาปลอดโปร่งขึ้น เงินที่เคยต้องเสียไปกับเครื่องดื่ม กลับกลายเป็นเงินเก็บ ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้น เพราะไม่มีเสียงบ่น ไม่มีปัญหาตามมาเหมือนก่อน และเมื่อถึงวันออกพรรษา หลายคนก็มองย้อนกลับไปด้วยความภูมิใจว่า ฉันทำได้ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การงดเหล้าสามเดือน แต่มันคือการพิสูจน์ว่า เรามีแรงกาย แรงใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองได้ บางคนต่อยอดจากตรงนี้ เลือกที่จะเลิกเหล้าไปเลย บางคนใช้เป็นแรงบันดาลใจ ตั้งเป้าหมายใหม่ เช่น ออกกำลังกาย ดูแลครอบครัวมากขึ้น หรือทำบุญเป็นประจำ นี่คือสิ่งที่วันออกพรรษาสอนเรา ว่าทุกการเพียรที่ทำมาไม่เสียเปล่า ทุกการงดเว้นชั่วแม้เพียงชั่วคราว ก็คือการวางรากฐานของชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อใจได้สัมผัสรสของความสงบแล้ว เราก็อยากจะก้าวต่อไป ไม่หวนกลับไปหาความทุกข์เดิมอีกต่อไป เมื่อใจวาง เบา เย็น เป็นสุข ทุกข์ก็จาง เหมือนหมอกละลาย ยามหลับตา ขอให้ฝันดีสบาย รุ่งเช้าเริ่มใหม่ สดใสทุกวัน คืนนี้ ขอให้ทุกท่านวางเรื่องราวหนักใจลงชั่วคราว นอนหลับอย่างสงบ ตื่นขึ้นพร้อมพลังใหม่ พร้อมรอยยิ้มสดใส ขอความสุข ความสงบจงอยู่กับทุกท่านเสมอ สาธุ